สวัสดีครับดนครับอายุ ยี่สิบแปด ปีพนักงานบริษัทแล้วก็ทำเครื่องเพชรลิเกขายครับ
อ๋อ
เอ้าแต่คุณไม่ได้เล่นลิเกเหรอ
ไม่ได้เป็นลิเก
อ่าเป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นหมอลำ
ก็เล่นด้วย เอาหมอลำ
หมอลำครับ
อ่าอ่ะคุณเรฮะ
สวัสดีครับ พิชิตชัยอุทักกังกุลครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ เป็นพนักงานบริษัทครับ
ครับสวัสดีครับ
เออแล้วคือคุณเจอกันที่ไหนอะ
ก็แรกๆอะฮะก็คือเจอกันทางแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่งครับ
อือหือ
คือแรกๆเนี่ยดนเป็นคนทักเข้าไปอ่าเป็นคน add เข้าไปแต่ว่าเขาไม่ตอบไงฮะซึ่งวันนั้นน่ะคือตรงกับวันที่วันที่สิบแปดเมษายนพอดีอ่า
อือหือ
ดนก็กำลังขับรถเข้าเมืองส่วนเขาก็อยู่บ้านเพื่อนอย่างเงี้ยก็ที่แรกก็กะว่าจะไม่ทักไปอีกแหละเพราะเห็นเขาไม่ตอบไงฮะ
อืม ทักไปสวัสดีครับอะไรก็ไม่ตอบไม่ตอบเอ่
ใช แต่แต่ยังเห็นเขา
อ
on อยู่ไงพี่ต้นหอม
เออออนออนแต่ไม่ตอบ
แสดงว่า
on แต่ไม่ตอบครับ
ทำไมไม่ตอบไม่ปิ๊ง
กินเหล้ากับเพื่อนครับ
อ๋อไม่ว่าง
อ๋อไม่ได้สนใจยังยังไม่ช่วงเวลาของเรา
กำลัง กำลังปาร์ตี้อยู่
มันมันยังไม่มันยังไม่ใช่เวลาดิวของเราเออ
เอออ่ายังไม่คัน
เวลาเดียวด้วย
ยังไม่คัน
ด้วย
ใช่
ยังไม่คัน
เพราะเวลาอยู่กับเพื่อนไง
เออ
ใช่ครับ
อืม เราก็เลยแบบเฮ้ยจะเป็นจะเปลี่ยนใจแล้วไม่เอา
ใช่ครับที่แรก
และอะไรทำให้เปลี่ยนใจว่าเออเอาก็ได้
ผ่านไปประมาณเกือบสองชั่วโมงอะฮะเขาทักเรากลับมาว่าสวัสดีชื่ออะไรมีอะไรอย่างเงี้ย
อือ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณทักไปคุณรอแค่สองชั่วโมงเอง
ใช่
คุณงอนแล้วเหรอเดี๋ยวคุณ
ถอดใจแล้วฮะ
เออ
นึกว่ารอไปสองอาทิตย์
ขอโทษนะคุณทักคุณรอสองชั่วโมงคุณมีความรู้สึกกูรอมาทั้งชีวิตกูยังไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย
รีบ
เออรีบไง
รีบ อ๋อไม่ใช่อ่ะเขาคิดว่าออนอยู่ไง
อ๋
อ่า
ไม่
เออ
อ
ไม่ครับ คือตอนนั้นน่ะ เราไปกินอยู่ที่บ้านเกิดของเขาไปหาเพื่อนที่บ้านเกิดเขา แล้วทีเนี้ยเขาจะขับรถไปอีกจังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็เลยเผื่อได้เจอกันก่อน
ใช่ครับ
เออต้องรีบ
อืม
แบบนั้น
รวบอ่ะนะคุณเนาะ
ใช่ครับ
เขารีบไงแล้วยังไง
แล้วทีเนี้ย
เขาทักมา
เขาทักมาก็คุยกันอยู่พักหนึ่งครับยังไม่ได้เจอหน้ากันแล้วก็มีขอ Line ขอเบอร์กันซึ่งดนเนี่ยเป็นคนขอเล
อือหือ
ครับแรกๆดนเป็นคนขอและทีเนี้ยมีการคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็พอเห็นหน้ากัน
อ่า
อืม
แบบแรกที่เห็นหน้าดนไม่ชอบเลยครับ
เขาไม่ชอบผมเลย
อ้าวทำไมอ่ะเพราะอะไรฮะ
เขาเขาไม่ชอบคนที่หน้าตาเหมือนผมครับ
อ้าวแล้วตอน
สไตล์
ใช่ใช่
ที่คุณอยู่ในแอปเนี่ยโปรไฟล์มันไม่ตรงปกเหรอ
มัน มันมันก็ตรงครับ แต่ทีเนี้ยคือพอตอนได้คุยกันด้วยผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราชอบคนพูดเพราะอ่อนอ่อนหวาน
ใช่ครับชอบคนพูดเพราะ
แล้วพอเขาไม่ตรงสเปคเราอะทำไมเราไม่ cancel เลย
เออ
ก็ยังไม่ถึงเวลาดิวครับ
อ๋อ
รอให้เวลานั้นมาก่อน
อ่าต้องได้
ไม่ใช่ มึงไม่มีใครตอนนั้นน่ะ
อ่า
อ่านี่ตัวตนมาแล้วนี่เออเด้ คือ <laughs> จะไปไหนก็ไม่ได้เออเพราะว่า
ใช่ จะงอนก็อ้าวอุ้ยไม่มีของอ่ะกลับมาตรงนี้ดีกว่า
เออ อืม ถ้าท่านี้ก็ไม่ตอบถ้าท่านั้นก็ไม่ตอบ
เออ
เออเอานี้แหละเอานี้แหละเขาตอบมาแล้ว
เออเอาตรงนี้ดิวตรงนี้ก่อน
เออ
พอดิวตรงนี้ได้เรารู้สึกยังไง เออก็ดีนะ
ก็แรกๆยังไม่ชอบนะครับ
ค่ะ
พอมีวันหนึ่งที่นัดเจอกันอยู่ร้านส้มตำเนาะ
เจอกันครั้งแรกครับผมผมผมตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ใช่
อืม
แต่ตอนนั้นเขาอยู่ที่บ้าน
อ่า
ครับก็เลย
บ้านจังหวัดอะไรคะ
อยู่กาฬสินธุ์ครับ ตอนนั้นเป็นนักร้องอยู่
อ๋อ มันก็จะไกลกันไหมคุณ
ใช่ใช่มันไกลครับผมแล้วทีเนี้ย
อืม
ด้วยความที่เราก็อ่ะอยากเจอช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงวันหยุดพอดีครับ
ค่ะ
เราไม่ค่อยอยากเจอเขาเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราก็บินจากกรุงเทพไปกาฬสินธุ์เลย
โอ้โห ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่
ไม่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 ค่อยอยากเจอ
ไม่ค่อยเลย
ใช่ครับ
แล้วยังไงแล้วก็คือ
แรก ๆ ที่เจอกันเรายังตัดสินใจไม่ได้หรอกครับว่าคนเนี้ยใช่สำหรับเราไหม
อืม
ครับผมแต่ทีเนี้ยพอเริ่มคุยกันไปเรื่อยๆครับก็ก็เริ่มอ่ะตกลงเป็นแฟนกัน
อือฮึ
ครับพอเป็นแฟนกันแล้วด้วยความมันมันไกลกัน แล้วเขาก็ทำงานตอนกลางคืน
อ่า
ครับผมก่อนหน้านี้เขาเป็นเอ่อหมอลำอยู่คณะคณะหนึ่งครับผมและทีเนี้ยเขาต้องทำงานกลางคืน แล้วเวลาเรามันไม่ตรงกันเพราะผมทำงานตอนเช้า
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นให้เขาย้ายมาทำงานที่บริษัทเดียวกันกับผมไหมอย่างเงี้ยครับ ก็เลย
แล้วเขาว่าไงฮะ
ตอนแรกเขาก็ตัดสินใจอยู่ครับ ทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่า ถ้าไม่มาเราก็คือเราก็กลัวว่าด้วยความห่างไกลมันแน่นอนอยู่แล้วคนที่ห่างไกลกันมัน
อืม
มันอาจจะแบบ
แยกทางกัน
แยกทางกันได้นะครับ ทีเนี้ยก็คุยแบบนี้กับเขาไปเขาก็เลยอ่ะตัดสินใจมาทำงานด้วยกันครับผม
อืมเขาก็ย้ายมาเลย
ฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อสามปีแล้วครับ จะสี่ปีแล้วครับใช่ใช่ครับ
สามปีเนี่ยจากที่ตอนแรกเราไม่ได้ปิ๊งเขาเลยอะพออยู่ๆมารู้สึกดีกับเขาบ้างหรือยังหมายถึงว่า
อ่าตอนนี้
ความน่ารักของเขา
หมดหัวใจแล้วครับ
อุ้ย
ไปไหนไม่ได้แล้ว
มึงมึงเขารักหมดหัวใจเลยอะเออ
เริ่มเริ่มเริ่มรักเขาตั้งแต่ตอนไหน เริ่มรู้สึกแบบว่าเออจากเกลียดกลายเป็นเป็นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจ ขา
ครั้งแรกเลยครับที่เจอกัน ก็กินข้าวอะไรเสร็จอย่างเงี้ยก็กำลังเดินไปรถพอดี พอดีช่วงนั้นมันเป็นช่วงอ่าหน้าร้อน
ตอนกลางวัน
กลางวันด้วย
ครับแดดมัน
กินข้าวเที่ยง
อืม
ครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราเป็นคนตัวเล็กๆ ถ้าถอดรองเท้านะ
อ้าวสองเท้า
อ๋อ
ผู้หญิงตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็กเออแล้วไง
ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยอาสาเดินไปส่งที่รถ
อือหือ
ครับเพราะว่าดนก็ต้องกลับบ้านเขาก็ต้องกลับโรงแรมที่พักเขา แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาถอดเสื้อแจ็คเก็ตยีน
อือหือ
มาบังแดดให้เรา โดยที่เขาใส่เสื้อกล้าม แล้วก็กางเกงยีนตัวเดียว
โอ้ ย
อย่างกันหนังอ่ะ
คิดดูสิเขาเสียสละเนี่ยถ้าเกิดอยู่แบบตามบ้านๆอะไรเงี้ยแล้วนุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวอะเนาะ
เออ เออ
แล้วก็เดินอุ๊ยบังแดด
ไม่มีอะไรจะถอดเออ
ไม่มีอะไรจะถอด เขาก็จะถอดให้เรานะเออ
ให้เรา บังให้เรา
ใช
เราจะไม่โดนแสง
่
ยู วี อ้ายตายแล้ว
เพราะเขาเป็นคนเสียสละไม่คิดอะไรเลยเราก็เลยประทับใจเลย
ใช่ครับตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ เริ่มเทให้ทีละนิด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 
เทคะแนนเอ่อ
อ่า
ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครบังแดดให้เราเลยเหรอหรือ take care เราแบบนี้เลยเหรอ
ไม่เคยครับ
เหรอ
ไม่เคยเปิดเผยถึงสถานะที่เราคบกันเขาเป็นคนแรกที่กล้า
ด้วยซ้ำ
อ๋อ
กล้าที่จะบอกคน
อ่า
อ๋อ
อื่นว่าเราคือแฟน
ทุกวันนี้ครับผมคือเป็นกระแส แอล จี บี ที มันก็
ทุกคนยอมรับ
คนเขายอมรับได้
อืม
อืม
หมดแล้ว
อืม
อืม
ครับผมมันก็เลยที่แบบ ในเมื่อมันไม่มันไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็ไม่อายที่ที่จะแสดงความรักคือ
อืม
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับไม่ว่ากับเพศไหน
ฮะ
อ่า
ครับผม
ที่บ้านโอเคไหม
เออ
ก็คือ
รับรู้ไหม
ก่อนที่จะคบกันครับผมกับที่บ้านมีปัญหากันนิดนึงแล้วพอคบกันกับเขาก็เลยตัดสินใจพาเขาเข้าบ้าน เขาก็เข้ากับครอบครัวเราได้ดีครับผมแม่กับพี่ชายพี่สาวก็รับได้ครับผม
อืมแล้วทางฝั่งบ้านดนนะคะ
ครับ
ก็ ทาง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 บ้านดนคือไม่ได้ปิดกั้นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วฮะ
อ่า
ก็คือพ่อกับแม่
ลูกรักก็รักด้วย
ใช่ก็คือพ่อกับแม่ไม่ได้กีดกันเรื่องอ่าไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศมาตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
อืม เออ
ครับ
ก็คือก็กลายเป็นสมบูรณ์แบบเนาะ
ใช
ใช่
มาถึงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
่
ก็บอกทุกวันครับว่าคำว่ารักอะเราเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วแต่อยากจะ เตือนเขามากกว่าครับคือตอนเช้าเขาก็ทำงานประจำแล้วก็ตอนเย็นนะครับเขาก็ต้องกลับมาทำงานเสริมครับผมก็อยากให้เขาดูแลสุขภาพครับผม
อ่าโดนนะคะ
ก็ ส่วนดนก็ ที่ผ่านมา
มึงอย่าร้องไห้สิ
เออ
ยังยัง
เออ sensitive อ่ะผู้หญิงตัวเล็ก
ที่ผ่านมาก็อาจจะมีอดีตที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่แต่ว่าทุกวันนี้ ดนก็มีแต่เขาแค่คนเดียว แล้วก็ต่อไปก็จะมีแค่เขาแค่คนเดียว
รักไหม
ขอบคุณที่คอยบ่นคอยด่ากันอยู่ตลอดทุกวัน
เออ
รู้ว่ารัก ขอบคุณครับครับ
เออ
โอ้ ย
อันไหนบอกรักกันหน่อยเนี่ยทุกที่เราบอกยังไงเวลาบอกรัก
เออ
ที่บอกทุกวัน
เราเราเราพูดเป็นภาษาอีสานนะครับเพราะเป็นคนอีสานทั้ง
เอาได้เลยฮะ
เอาว้าวว้าว
สองคน
ว่าวว่าวโชว์ได้เลยฮะ
ว้าวโหลด สองเออ
ก็ คือทุกทุกเช้าอะครับก็ตื่นมาเราก็จะพูดกับเขาว่าฮักส่ำฟ้าเด้อ
ฮักอะไรนะ
ฮักอะไรนะ
รักเท่าฟ้าฮะ
อ๋อ
อ๋อฮักเท่า
ซัมฟ้า
ฮักฮัก
ฟ้า
อ่า
เท่าฟ้าเด้อเอ
ฮักซัมฟ้า
อแล้วเราล่ะเราฮักเท่าใด
ฮักคือกัน
เออ อ่ะโชว์หวานหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.